เกมนี้อาจมีโครงเรื่องและภาพที่แปลกและระทึกขวัญสักหน่อย ไม่เหมาะกับผู้ที่ขี้กลัว ขวัญอ่อน เป็นโรคหัวใจหรือป่วยทางจิต ผู้เยาว์ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใช้งาน โครงเรื่องและเรื่องราวในเกมนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ หากเกิดปัญหาใดๆขึ้นจากสาเหตุดังกล่าว ผู้ใช้งานจะต้องรับผิดชอบเอง โปรดอ่านประกาศนี้ให้ละเอียดและตกลงเพื่อเข้าสู่เกม ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cynzia และเกมวิวาห์ใบสั่งตาย ภาค 2 หมู่บ้านจางหลิงนะคะ ยังจำวิวาห์ใบสั่งตายภาคแรกกันได้ไหมเอ่ย เรื่องราวเนี่ยก็เกิดจากหมู่บ้านจางหลิงนะคะ ที่ เป็นหมู่บ้านที่เหมือนมีเรื่องแปลกๆ มีอาถรรพ์นู่นนี่ แล้วก็มีความเชื่อแปลกๆกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูภาคแรกเนี่ยสามารถกลับไปดูได้นะ เป็นเกมคล้ายๆออกแนว Visual Novel Point and Click แล้วก็ Horror นะคะ ไหนๆก็มาเริ่มภาค 2 กันแล้ว ต่อ ไปเริ่มกันเลยละกันค่ะ นี่เป็นเหมือนไอ้นี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสลียง อะไรวะ ไม่รู้อะ แต่เหมือนมีเท้าคนอยู่ข้างในนะคะ สีแดงๆ เอ้ย เป็นแค่รองเท้า ไม่ได้มีคนนะ
这里是什么地方啊？
เถาเมิ่งเยียน ที่นี่ที่ไหน
啊，
ข้างหน้า
前面绑着一个女人，
มีผู้หญิง เหมือนจะเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ
她身上的嫁衣
ตัวเราเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
看上去像是红纸做的。
เหมือนมีเสียงภาค เหมือนได้ยินเสียงภาค ข้างหน้ามีผู้หญิงถูกมัดอยู่ ชุดแต่งงานที่เธอสวมอยู่ดูเหมือนทำมาจากกระดาษสีแดงเลย ทำไมเราต้องเข้าไปใกล้ด้วย บนพื้นมีรากไม้ใหญ่ขวางทางอยู่ โอเคค่ะ เราสามารถดูคำแนะนำได้นะคะเกมนี้ โอเค โอเค ใช้ฟันรากมา เอ้ย ใครอะ ขยะ เงาขยะ เงาใครเต็มเลยอะ เราไม่สนใจเหรอ สวยมาก
天哪，这是
พระเจ้า นี่มันฉันนี่นะ
我自己？
อ้าว เป็นตัวเราใส่ชุดกระดาษสีแดงแล้วก็โดนแขวนอยู่นะคะเป็นชุดแต่งงานด้วย
是我被绑在了祭祀台上。
ฉันถูกมัดอยู่บนแท่นบูชานี่นะ เสียงเพลงเด็ก แต่งเจ้าสาว <coughs> แต่งเจ้าสาววันศาสตร์จีน ญาติมิตรร่ำไห้ใจแทบขาด สวมชุดแต่งงานกระดาษพรากจากคนรักตลอดกาล อ๋อ เพราะวันศาสตร์จีนเขาเป็นวันปล่อยผีใช่ไหมของคนจีน รำลึกถึง บรรพบุรุษหรือคนที่ตายไปนะคะ
哪里传来的童谣声？
เสียงเพลงดังมาจากไหนเนี่ย
听上去好诡异啊！
ฟังดูประหลาดจัง ภาคที่แล้วเราเล่นเป็นตัวผู้ชายใช่ไหมที่ไปหาเจ้าสาวของเรา แต่ภาคนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นเจ้าสาวซะเองนะคะ เอ๊ะ เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
你们是谁？为什么把我绑在这里？
พวกคุณเป็นใครอะมาฉันไว้ที่นี่ทำไม
天哪，
พระเจ้าพวกเขาไม่ใช่คน
这些不是人，
แต่เป็นหุ่นกระบอกเหรอ
全都是……
เฮ้ย โอ้ว้าว อ๋อ ฝันแบบนี้อีกแล้ว ฉันฝันแบบเดิมซ้ำๆมาตั้งแต่เด็ก ในความฝัน ฉันคือผู้หญิงที่สวมชุดแต่งงานที่ทำจากกระดาษ ถูกมัดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ บนหน้าผานอกหมู่บ้านจางหลิง ครอบครัวของเราย้ายออกมาจากหมู่บ้านจางหลิงตั้งแต่ฉันยังเด็ก นอกจากต้นไม้ใหญ่ในความฝัน ฉันก็จำอะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านไม่ค่อยได้แล้ว ทุกครั้งที่ฉันคุยเรื่องหมู่บ้านจางหลิงหรือความฝันของฉันกับพ่อแม่ พวกเขาจะไม่อยากคุยด้วย เหมือนเลี่ยงอะไรสักอย่าง ยิ่งโตขึ้น ยิ่งฝันแบบเดิมบ่อยขึ้น จะมาส่งผลต่อสภาพจิตใจของฉัน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงเป็นบ้าพอดีอะ ไม่รู้ว่าความฝันนี้หมายถึงอะไรกันแน่ บางทีการกลับไปที่หมู่บ้านจางหลิงอาจช่วยให้รู้อะไรบ้างก็ได้ อ๋อ ก็ว่าอยู่จะกลับไปทำไมวะ แต่เขาฝันบ่อยเกินนะคะ หมู่บ้านจางหลิงเป็นหมู่บ้านปิดบนภูเขาเล็กๆ ฉันเดินหาอยู่นานกว่าจะหาทางเจอ ทางแบบโคตรเคี้ยวมากอะ ถ้าขับรถไปก็คือเมาหัวจัดๆเลย บทที่1 ตามหา ที่นี่คงเป็นหมู่บ้านจางหลิงสินะ ทำไมประดับผ้าแดงเต็มไปหมดเลย หรือมีคนแต่งงาน จัดซะเอิกกระเริกใหญ่โตเชียว
7月半，嫁新娘，
เสียงเพลง
亲朋好友出断肠，
เป็นเสียงเหมือนเด็กร้องด้วยนะ เสียง หมายถึงว่าเสียงที่ร้องเพลงเนี่ย เป็นเสียงเด็กอะ แต่งเจ้าสาววันศาสตร์จีน เพลงเดิมเลย นี่คือเพลงเด็กร้องที่เคยได้ยินในฝัน เสียงดังมาจากทางนั้นน่ะ เราก็เดินเข้าไปเหรอ ที่ไหนเนี่ย เก่ามาก ดูเหมือนที่นี่จะเป็นบ้านเก่าของฉัน ประตูเปิดอยู่ด้วยอะ
请问有人在吗？
มีใครอยู่ไหมคะ
你是陶家的梦烟吧？哎呦，
เธอคือเถาเมิงเยียนสินะ
你终于回到村里来了！
ในที่สุดเธอก็กลับมาที่หมู่บ้านสักทีอะ
<laughs> 快进来，快进来。
เข้ามาก่อนสิ แล้วใครเขามาอยู่ในบ้านเก่าเรา อะไรกัน ฉันย้ายไปตั้งแต่เด็กๆ ยังจะจำฉันได้อีกเหรอ มันแปลกๆแฮะ เออว่ะ จำได้ไง
请问您是？
คุณคือ
我是村长啊，
ฉันคือผู้ใหญ่บ้านเธอจำไม่ได้เหรอ
你不记得了？你小时候啊，
ตอนเธอเด็กๆฉันยังเคยอุ้มเธอด้วยนะ
我还抱过你呢。
โตมาหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเลย
嘿，变化不大，没关系。哎，
หรอ
快坐，快坐，我啊去给你张罗晚饭
นั่งก่อนสิ ฉันจะไปทำมื้อเย็นมาให้
啊。
หน้าแม่งเหมือนผู้เฒ่าเต่าไหม แบบจิตๆหน่อย <laughs> แปลกแฮะ เหมือนเขารู้ว่าฉันจะกลับมาอย่างนั้นแหละ
啊，不用了，我只是。
ไม่ต้องหรอก ฉันแค่ จู่ๆผู้ใหญ่บ้านก็กระโจนออกไปล็อกประตูจากข้างนอก
娶新娘回来了，
เอ้า ไอ้แก่นี่
快去准备婚宴。
把门守住，
เจ้าสาวกระดาษกลับมาแล้ว
不要让他跑了。
รีบเตรียมงานแต่งเร็วเข้า เฝ้าประตูไว้ให้ดีอย่าให้เธอหนีไปได้
干什么呀？
ทำอะไรเนี่ย
怎么把门锁上了？
ล็อกประตูทำไม เปิดประตูนะ
把门打开！你们这是非法囚禁！
นี่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวชัดๆ
我要报警了！
ฉันจะแจ้งตำรวจ โอ้รอดออกไปให้ได้ก่อนเถอะหนู มือถือไม่มีสัญญาณ ทำยังไงดีอะลองหาทางออกอื่นดูแล้วกัน ฉันจำได้ลางๆว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ โอ้โห เก่งมาก ประตูหน้าต่างถูกล็อกไว้หมดเลย ฉันจำเกี่ยวกับบ้านเก่าไม่ค่อยได้แล้ว ไม่รู้ว่าจะหาทางออกอื่นเจอหรือเปล่า โอ้โห ทำไมเขาเจอรหัสเลย ขอจะปวด ไม่มี อักษรมงคลนี้เหมือนเพิ่งจะถูกแปะได้ไม่นาน วิใคร
放我出去！
ปล่อยฉันออกไปนะ ใครมันเดินดูเรา เงาคนนอกหน้าต่างไม่สนใจเสียงตะโกนและเสียงเคาะของคุณเลย ไม้กวาดขี่ไม้กวาดหนีเลยลูก ประตูล็อก ที่อื่นกดไม่ได้แล้วนะ โอ้ยตกใจว่าจะเห็นอะไร ฉันยังกลัวอยู่เลยว่าจะเห็นอะไรแปลกๆในกระจก กลัวเองแท้ๆ โอ้ฉันก็กลัว ไม่มีอะไรหรอ ตอนเด็กฉันชอบทำหน้าทะเลนใส่กระจกบานนี้อยู่บ่อยๆ เธอน่ารักอ่ะ อุ้ยนี่เหมือนรูปในฝันเลย ทำไมรูปนี้ถึงเหมือนในความฝันของฉันเลยอ่ะ ฉันตอนยังเด็กเป็นคนวาดเหรอ จำไม่เห็นได้เลยอ่ะ มันมีเลขอยู่ด้วยนะ รหัสแน่นอน แป๊บนึง เสาเหรอ เสาอันนี้เป็น1ใช่ไหม ต้นไม้2ไอเหลือง4 เอา พระจันทร์3อ๋อ เป็นผู้หญิงนะ 1 ต้นไม้2ไอเหลือง4 พระจันทร์3ไอเหลืองคืออะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันดูมี6มือ เค้กพุทรา เค้กดั้งเดิมที่ทำจากแป้งพุทราไม่รู้ว่าวางอยู่นานแค่ไหนถึงได้แข็งโป๊กแล้ว เป็นก้อนอิฐไปเลย ดูทีวี ยังไม่ได้เสียบปลั๊กโทรทัศน์ รหัสอีกแล้ว เป็นลิปสติก รองเท้า อะไรก็ไม่รู้กลมๆ แล้วก็ จ้องสายไฟของโทรทัศน์ขาดอยู่ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ติดตอนสายไฟขาด มาอีกแล้ว หน้าต่างถูกปิดตายเปิดไม่ออกเลย เทียนยึดติดกับโต๊ะซะแล้ว ทางนี้ไปได้ เหมือนปฏิทินเลย ปู่เทพเตาไฟชอบขนมถังกวา ย่าเทพเตาไฟชอบเค้กพุทรา หากลืมเซ่นไหว้เทพเจ้าเตาไฟจะมอดดับสนิท เป็นกลอนที่แปลกดี ปกติเทพเจ้าเตาไฟไร้เหตุผลแบบนี้เหรอ <laughs> น้อง แต่เรามีนี่ไงเรามีเค้กพุทราเราให้คนนี้เหรออุ้ยเขายิ้ม เขาคือใครนะ ย่าเทพเตาไฟอ๋ออีกคนนึงเป็นปู่นะ แต่ปู่ชอบ ขนมถังกวา ถังกวา เป็นไงวะ รู้จักกับปู่ ผ้าถูกทับอยู่จึงดึงไม่ออก นี่ไง ถ่าน หนึ่งตะกร้าเล็กไม่รู้ยังใช้งานได้อยู่ไหม แล้วไงต่อ อุ ฉันจำได้ว่าไม่เคยเห็นประตูนี้ถูกเปิดเลยไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ ดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าดูน่ากลัว เอ๊ะ สมุดไดอารี่เปียกเปียกน้ำไปหมดถ้าเปิดแบบไม่ระวังอาจจะขาดได้ต้องหาวิธีทำให้แห้ง ฝาปิดที่เย็นชื้นไม่รู้ว่าไม่ได้ใช้งานมานานแค่ไหนแล้ว อันนี้เป็นเตา ประตูตู้ถูกหนังสือพิมพ์ปิดไว้แน่น เอ๊ะ กระดิ่งพวกนี้ดีไซน์แปลกจังดูคล้ายกับกระดิ่งในมือ คนประหลาดที่เห็นในฝันเลยอาจจะไม่ได้นะ <laughs> ลายแปลกๆเหรอ อาจจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างนะแต่ว่าเรายังไม่เจอหรือเปล่า แม่กุญแจทองแดงนะประตูถูกล็อกค่ะ อุ๊ยเอานี่ไง เอ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ้ระฆังกระดิ่งกระดิ่งกุ้งกลิ้งมาเลย อาจจะต้องเรียงตามความสูง เฮ้ย <gasps> ฉันจำได้ยังไงฉันเก่ง เทปกาว ฉนวนกันความร้อนแบบโบราณ ซังข้าวโพดแห้ง ซังข้าวโพดที่เกลี้ยงเกลาไม่มีข้าวโพดเลยสักเม็ด ซังข้าวโพด ซังข้าวโพดใช้ทำอะไรอะ จุดไฟเหรอต่อไฟเหรอนี่ปะ เฮ้ยจริงด้วย ซังข้าวโพดแห้งที่จุดไฟแล้วมักนำมาใช้ก่อไฟในสมัยก่อน นี่เลยไปเลยน้อง วูวู อ้าว แปลกจังถ่านก็ไม่ชื้นแต่ทำไมจุดไฟไม่ติดกันนะ เอาแต่ว่า เทปพันสายไฟนะน่าจะพันได้ นี่เสียบปลั๊ก เราก็จะดูทีวีได้ ขอให้ไม่มีจูออนออกมา จากดอกไม้จูออน <laughs> นั่นเรียบร้อยดีนะไม่เป็น รูปบ่อน้ำ อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ออกมาจากบ่อน้ำเธออาจจะเป็นแค่ญาติของจูออนเฮ้ยไอ้กลมๆนี่ คุ้นๆเหมือนเป็นรหัส ตรงตู้ที่มีลิปสติกรองเท้าอ่ะแล้วก็มีจ้อง ก็มีกลมๆอันนี้กลมๆอันนี้คือเลข2ใช่ไหม เลข3ไม่มีอะไร ช่อง4ก็ไม่มีนะคะ ไทย PBS ช่อง5เมื่อกี้ ผีเสื้อคือ3เอ้ย2จ้องคือ5โอ้ จ้อง มันจ้องเราแล้ว ทำไงดี ผีเสื้อ2จ้อง5รองเท้า7เกือบ โอ้ย มันจ้องเราจริงด้วย อะไรเนี่ย รู้สึกยังกับผู้หญิงในโทรทัศน์จะคลานออกมาเลย ไม่ต้องออกมา ลิปสติกคือ8ปิด ไม่ใช่ว่าพอฉันพูดจบแล้วจะคลานออกมาหรอกนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา สงสัยฉันจะดูหนังสยองขวัญเยอะเกินไปหน่อย ปิด <laughs> แล้ว <laughs> จำรหัสได้ไหมเนี่ย ลิปสติกเมื่อกี้น่าจะ7รองเท้า <laughs> จะมาลืม2 จ้อง5เฮ้ย โอเค ขนมถังกวานี่ไง ขนมหวานดั้งเดิมโบราณที่มักนำมาใช้เซ่นไหว้ ไปให้คุณปู่ ถอดปลั๊กดิ เดี๋ยวมันออกมา อ่ะ นี่ค่ะ โอ้ยิ้มแล้ว น่ารักเชียว ฉันจำได้ว่าตอนแรกเทพเตาไฟไม่ได้ยิ้มนะ หรือฉันตาฝาดไปเองอะฝันร้ายบ่อยจนนอนไม่อิ่ม ฉันเลยเบลอๆน่ะ ไม่ เขาไม่ได้ยิ้มตอนแรก เฮ้ย เราจุดไฟได้หรือยัง เอ้ย ติดแล้ว โอ้โห ปู่ไม่ให้จุดนี่เอง เอาไปอัง อัง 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 โตเต้มไดซึกิ ไดอารี่ ไดอารี่กลับด้าน ไดอารี่ดูเหมือนแม่จะเขียนเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตัวอักษรถึงกลับหัวกลับหาง โอ้ยอ่านไม่ออกเลย ดูเหมือนจะเขียนกลับด้าน กลับด้าน อาจจะไม่ได้เป็นกลับหัว แต่อาจจะเป็นกลับด้านที่ทำให้อ่านไม่ออกเลย งั้นก็นี่เลย ชัดเลย ดูคล้ายๆลายมือของแม่เลย เมื่อก่อนฉันยังเคยเลียนแบบลายมือของแม่ เซ็นชื่อบนกระดาษข้อสอบด้วยนะ เดี๋ยว เมื่อคืนฝันร้าย ในฝันฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้และเสียงกระดิ่งดังแว่วๆ หัวของหุ่นกระบอกถูกฟันขาด เชือกเชิดหุ่นกระบอกไร้หัวขาดสะบั้น ไม่รู้ว่าความฝันนี้เกี่ยวข้องอะไรกับลูกสาวที่กำลังจะเกิดมาหรือเปล่า ว่ากันว่าการเขียนไดอารี่กลับด้าน สามารถขจัดเคราะห์ร้ายจากฝันร้ายได้ หวังว่าลูกสาวจะคลอดและเติบโตอย่างปลอดภัยนะ ด้านล่างมีข้อความน่าสงสัยเขียนเอาไว้ ด้านล่าง มี เดี๋ยวนะ โอเค อุ้ย เมื่อกี้ <laughs> ไม่ตีด้วยนะ เมื่อกี้เงาสะท้อนในกระจกฉัน เหมือนกลายเป็นผู้หญิงสวมชุดกี่เพ้าเลยอะ แต่ภาคนี้เห็นตัวละครอะชอบอะน่ารัก น้องน่ารักมาก เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นอัน โอ้โห จำไม่ได้อะ น่าจะอันนี้แล้วก็ เรียบร้อย น่าจะมาเปิดล็อกได้ ตาน่ากลัวจัด ไม่มีอะไรแล้ว ก็น่าจะเป็นห้องตรงนั้นเนาะ ห้องนี่ไง โอ้ ไม่น่าเข้าไปไหมเนี่ย สิ่งประตูมันไม่น่าเข้าเลย น่ากลัว จุดตะเกียง มืดจัง มองอะไรไม่เห็นเลย ตะเกียงน้ำมัน ด้านในยังมีน้ำมันอยู่ แต่ไม่ได้ถูกจุด จุดตรงนี้ได้ปะ ได้ จริงๆ พวกที่มีน้ำมันหรือแอลกอฮอล์อยู่ข้างล่างไม่ควรตะแคงเพื่อจุดนะคะ มันอาจจะทำให้ ของเหลวข้างในรั่วไหลออกมาแล้วเกิดไฟไหม้ได้นะ อ๋อ มีจ้องอยู่เต็มไปหมดเลยเจ้า แม้จะมีแสงไฟแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าที่นี่มืดสลัวอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย ฉันกำลังมองเริ่มอีกอันน่ะ ฉันเห็นเธอไม่ชัดเลยอ่ะ ชัดแล้ว หายไปเลย โอ้โห เดี๋ยว ชัดจัด เด็กสองคนนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ คงไม่ใช่ ใช่ เสียใจด้วยนะ โอ้ my god นี่มันอะไรกัน คืออะไรไม่รู้ เอาไว้ก่อน ดูไม่ออก วิ นี่มัน เครื่องเล่นแผ่นเสียง ตัวอักษรพวกนี้หมายความว่าอะไร ดูเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงนะ โอ้โห ความสามารถในด้านดนตรีและภาษาจีนติดลบ ชิโป่งอะ อะไรอะ ดูไม่เป็นอะ นี่ ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้หมอนี่อีกแล้ว ดูนี่ก่อน สมุดไดอารี่ วันที่ 15 เดือน 7 ปี 14 ฟ้าครึ้ม วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เหลียงเส้าผิงมอบลิปสติกให้ฉัน ฉันดีใจมากเลย วันนี้ในปีหน้า คือวันที่ฉันจะได้เป็นเจ้าสาวกระดาษ อยากให้ถึงไวๆจัง ฉันชอบแนวคิดเหล่านั้นของชาวตะวันตก ที่เหลียงเส้าผิงและคุณหนิงเล่าให้ฟังมาก มันน่าสนใจมากๆ แต่ศรัทธาที่ฉันมีต่อองค์โพธิสัตว์ไม่มีทางสั่นคลอนหรอก ทำไมถึงอยากเป็นเจ้าสาวกระดาษ เฮ้ย ใครก็ไม่รู้ เส้าผิงชวนฉันหนีอีกแล้ว แต่ฉันปฏิเสธ นั่นไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำ ชาวหมู่บ้านจางหลิงคือข้ารับใช้ขององค์โพธิสัตว์ชั่วนิรันดร์ ยังไงเส้าผิงก็เป็นคนนอก ไม่แปลกที่เขาจะไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ขององค์โพธิสัตว์ บางทีคงไม่ควร เคารพกับเส้าผิงอีก ฮะ รูปถ่ายครึ่งใบ รูปถ่ายขาวดำเก่าๆ ครึ่งรูปใบหน้าของหญิงสาวสวมชุดกี่เพ้าที่อยู่บนรูปมีรอยเปื้อน ผู้หญิงสวมชุดกี่เพ้าที่เราเห็นในกระจกหรือเปล่า ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ดินสอแท่งนี้คุ้นตามาก ฉันอาจเคยใช้สมัยเด็กๆก็ได้ ยังไม่หมดอีกเหรอ เราอาจจะต้อง นี่ไง อันนี้นี่ รูปพวกนี้หมายความว่ายังไง มันเป็นที่ตั้งของไอ้หมอนั่นอะ เป็นแก้ว โอ่ง คุกกี้รัน โพธิสัตว์ ก็ไอ้อ้วน ใครไม่รู้ แก้วอยู่นี่ ไอ้หมอนี่ อ้าว ไอ้หมอนี่ถูกแล้วนี่ อ๋อ เราได้แผ่นเสียง ไม่ได้ระบุชื่อเพลงเด้อ นี่เอาไปใส่ เอาไปใส่ จะเล่นมันยังไงดี เอ้า นี่ไง โอ้ ต้องไขลานก่อนก็ไปบอก สไตล์แบบนี้เป็นเพลงในยุคหมินกัวเหรอ ฟังคุ้นๆแฮะ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหน ไม่รู้ว่าทำไมพอฟังเพลงนี้แล้วฉันรู้สึกเศร้าขึ้นมา เสียงเพลงสะดุดหนักมาก จนเล่นไม่จบเพลง แผ่นเสียงคงเสียหายหนักน่าดู แต่ฟังท่อนแรกจบก็ใช้ได้แล้ว เอา เขียนเลยน้อง ที่ฟังบ่ออก ขุนเขาเขียวขจีเส้นทางแสนยาวไกล ฉันร้องเพลงให้คนรัก เราสองดุจคู่ยวนยาง ซื่อสัตย์รักมั่น ครองรักเคียงคู่ชั่วชีวิต ว้าว แต่ตัวที่วงไว้มี4ตัว รหัส4ตัวเหรอ รหัส4ตัวนี่ไง แต่จำไม่ได้ ปิดเพลงได้ไหม หนูจังปิดดีกว่า <laughs> ถูกต้อง ปิดดีกว่า ดูไม่ออกอะ อุ้ย นั่น เดาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถูกเอง <laughs> เหมือนเป็นห้องใต้ดิน ที่มียัน มีกระดิ่ง ที่มีประตูล็อก ขอบคุณที่ล็อก กลัว เทียน มีดโกน แบบโบราณ ยุคหมินกัวที่มีสนิมเกาะ วิ อันนี้ลองใส่ดูเฉยๆนะ มันใส่ได้จริงเฉยเลย เราจุดเทียนได้ไหม จุดเทียน ขาดรูปถ่ายอีกครึ่งใบนะคะ บนโถมียันและเส้นเชือกเต็มไปหมดเลย มีของน่ากลัวอยู่ข้างในหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วเราต้องทำไง เราต้องเปิดมันใช่ไหม จริงๆเหมือนตู้ข้างล่างเปิดไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง พระถังซัมจั๋งเคยมาเยือนหมู่บ้านประหลาดแห่งนี้ด้วยเหรอ ไม่จริงนะ นั่นอะไร ปีหนึ่งในสมัยราชวงศ์ถังในหมู่บ้านเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ผีร้ายออกอาละวาดพระถังซัมจั๋งที่กลับมาจากชมพูทวีปเดินทางผ่านมาที่นี่ แล้วสั่นกระดิ่งร่ายคาถาขจัดผีร้ายทำให้โรคระบาดหายไปด้วยเหตุผลนี้จึงเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นจางหลิง พระถังซัมจั๋งได้มอบคัมภีร์ขององค์โพธิสัตว์สูงสุดไว้ให้ ซึ่งคาถาในคัมภีร์สามารถสะกดปีศาจร้ายได้ ค่ายกลเชือกแดงใช้ขี้เถ้าของธูปผสมกับน้ำจากกล้วยไม้อเวจีทาเชือกสีแดงในเชือกสีขาว เป็นเชือกสีขาว แล้วแขวนกระดิ่งจ้างหลินหลิงไว้ด้านบน โปรดระวังหากค่ายกลเชือกถูกย้อมกลับเป็นสีแดงค่ายกลจะถูกทำลาย คือมันใช้น้ำจากกล้วยไม้อเวจี แล้วมันวงอะไร โอ้ my god ภาษาจีนมันจำยากน้องไม่ได้ยินพี่เหรอ กลอนประตูผุมาแล้วน่าจะพังได้มั้ง เอ้า แล้วพังยังไงอะ รหัสด้านบน นี่ตัดเรียบร้อย ลิปสติกนำเข้าจากเมืองนอกยุคหมินกัว โอ้ my god เขาบอกว่าอย่าให้เชือกเป็นสีแดง โอ้โห แล้วก็ห้ามไอ้นี่ปะ ห้ามซ้ำปะ <laughs> หรือเราคิดมากไปเอง โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถนั่นแตกเองเหรอ โอเคเธอไปทามันน่ะ จับไม่ได้เหรอ รูปถ่ายครึ่งใบ มีช่องโหว่ด้วย เฮ้ย <gasps> เดี๋ยว เหมือนว่าฉันจะเห็นคนสวมชุดงิ้วถือดาบที่อยู่ในฝัน มีอะไรโผล่ทะลุแผ่นไม้บนซุ้มบูชาออกมาด้วย ดูเหมือนจะเป็นดาบเล่มนึง ดาบเพชฌฆาต เหมือนมีดที่อยู่ในความฝันด้ามนั้นเป๊ะเลย ดาบนี่หนักชะมัด ต้องใช้แรงเยอะน่าดู อ้าว ผู้ชายในรูปถ่ายหายไปแล้ว ถือดาบไปเลยน้อง ถือดาบรอเลย น่ากลัว พัง โอ้ยมืดตึ๊บเลยแล้วดาวหายไปแล้วอ๋อออกมาข้างนอก หนีออกมาได้สักทีทำไมบ้านเก่าของฉันถึงมีทางลับยังมายังป่าได้ล่ะ
从这边逃出来了，快抓住他！
เจ้าสาวกระดาษหนีออกมาทางนี้แล้วรีบจับเธอเร็วเข้าโอ้โหปากสว่างเหลือเกิน อะไรเนี่ยที่นี่ก็มีคนเฝ้าด้วยเหรอพวกเขารู้ว่ามีทางออกนี้อยู่แล้วงั้นเหรอ เถาเมิ่งเย็นวิ่งสุดกำลังแต่วิ่งไปทางไหนก็เห็นชาวบ้านถือคบไฟเฝ้าจุดสำคัญไว้อยู่ดี ชาวบ้านตีวงล้อมเข้ามาเรื่อยๆจนไร้ทางหนีในที่สุด
救命啊！有人绑架呀！
ช่วยด้วยมีคนจะลักพาตัวฉัน ไม่มีใครสนใจเลยชาวบ้านมัดเถาเมิ่งเหยียนแล้ว ใช้ถุงคลุมศีรษะเธอไว้โอ้โห ชั่วมาก
放开我！你们要带我去哪儿啊？
ปล่อยฉันนะ จะพาฉันไปไหนอ่ะ
我已经打电话报过警了，
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
你们现在放开我还来得及。
ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วปล่อยฉันตอนนี้ยังทันนะ ไม่มีใครสนใจเลย รู้สึกว่าตนเองถูกแบกมาห้อยไว้ยังที่แห่งหนึ่งเหมือนในฝันหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีคนดึงถุงที่คลุมศีรษะของเธอออก เฮ้ย อ๋อเปลี่ยนจากหุ่นกระบอกเป็นคนในหมู่บ้าน
这是怎么回事？
พระเจ้านี่มันอะไรกันฉันฝันร้ายอยู่เหรอ
大巫贤，
หมอผีเราพาเจ้าสาวกระดาษมาแล้วอ่ะ
纸新娘赢了。很好，很好，
ดีมากใกล้ถึงฤกษ์ดีแล้ว
良时将到。
ทันเวลาพอดีเลย
我听得出你的声音，
ฉันจำเสียงของคุณได้คุณคือผู้ใหญ่บ้าน
你是村长，你们抓我干什么？
พวกคุณจับฉันมาทำไมอ่ะ
我是大巫贤，
ฉันคือหมอผีเป็นผู้ส่งสารเทวะเธอคือเจ้าสาวกระดาษวันนี้คือฤกษ์มงคลที่ฉันจะส่งเธอไปรับใช้โพธิสัตว์เอาไอ
是藏尊之口舌，你纸新娘，今天正是要送你
้ผู้ใหญ่บ้านมัน ปลอมตัวเหรอมันแบบ
去侍奉藏。
什么巫师啊，新娘啊，你们有病吧？
หมอผีเอ้ยเจ้าสาวเอ้ยพวกคุณบ้าหรือเปล่าอ่ะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
快把我放开！警察就要到了，我听到警笛声了。
ฉันได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็จะมาถึงแล้ว
良辰吉日已到，
ได้ฤกษ์มงคล ส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้
恭送良辰吉日已到，恭送至。
ได้ฤกษ์มงคลแล้วส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้ เฮ้ย ใครเพชฌฆาต บทที่1ตามหา จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทที่1โอ้โหเรื่องแบบลุ้นระทึกมาก ภาคนี้เนี่ยเราเจอคนซะส่วนใหญ่เลยนะที่แบบ ทำเรื่องให้มันเกิดอะ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านเลยหน้าตาแม่งก็ไม่ใช่คนดีอยู่แล้วมาทำตัวเป็นหมอผีหมอเผลออะไร ไอ้บ้านี่ ไอ้แก่เอ้ย <laughs> สำหรับบทที่1ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เอาไว้มาติดตามต่อกันใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงในบทที่2อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เรามากเลยนะสำหรับคนที่ยังดูอยู่นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า แล้วเจอกันนะ